เคยรู้สึกไหมครับว่ามีอะไรบางอย่างข้างในตัวเราเนี่ย มันคอยดึงดึงไว้ไม่ให้เราไปข้างหน้าสักที ทั้งๆที่ใจก็อยากเปลี่ยนชีวิตจะแย่ วันนี้แหละครับเราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลย เอ่อ เจาะลึก ห้า ความเชื่อที่อาจจะเป็นกำแพงใหญ่ ๆ เลยนะ ที่กั้นเราจากเป้าหมาย ไม่ว่าเรื่องงาน ความสัมพันธ์หรือแม้จะเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ก่อนจะไปลุยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามรายการเราไว้ก่อน จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ ที่ช่วยเราเข้าใจตัวเองเข้าใจโลกมากครับ
ใช่เลยค่ะ ความเชื่อพวกนี้นี่บางทีมันฝังรากลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ แล้วมันส่งผลต่อการตัดสินใจการกระทำของเราแบบ บางทีไม่รู้ตัวเลยค่ะ มันเหมือนเป็นเออโปรแกรมในหัวเราไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่า ห้ากำแพงความคิดหลักๆ เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราจะปีนข้ามมันไปได้ยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มกำแพงแรกเลย ที่ผมว่าฮิตมาก คือไม่มั่นใจในตัวเอง ไอ้ความคิดแบบ ฉันไม่เก่งพอ ฉันทำไม่ได้หรอก โอ้โห มันปิดประตูตั้งแต่ยังไม่เคาะเลยเนาะ เหมือนเวลาหาของไม่เจอ เพราะคิดไปแล้วว่าหาไม่เจอแน่ๆ สมองมันก็เมินไปเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบมันชัดเจนมาก คือเราจะไม่กล้าลองอะไรใหม่ ๆ ไงคะ ไม่กล้าสมัครงานตำแหน่งที่อยากได้ ไม่กล้าเสนอไอเดีย เออกลัวไปหมด แต่ทางแก้ที่สำคัญนะคะ คือปรับความคิดก่อน เปลี่ยนเป็นว่า เออตอนนี้อาจจะยังไม่เก่ง แต่เราเรียนรู้ได้ พัฒนาได้สิ เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ก่อนก็ได้ค่ะทำสำเร็จทีละอย่างอย่าง ความมั่นใจมันจะค่อยๆมาเอง แล้วก็เอ่อต้องยอมรับว่าพลาดได้นะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของการเรียนรู้ค่ะ
ครับ พอพูดถึงความกลัวมันก็ลิงก์มาที่กำแพงสองพอดีเลย กลัวล้มเหลว กลัวว่าถ้าพลาดปุ๊บทุกอย่างพังแน่ ๆ อันนี้ก็ตัวดีเลยทำให้ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าออกจาก safe zone เลย
ใช่ค่ะใช่ กลัว fail แต่ว่านะ สิ่งที่น่าสนใจคือความกลัวเนี่ยแหละคืออุปสรรคตัวจริง ไม่ใช่ความล้มเหลวเองหรอกค่ะ คนเก่งๆ อย่างสตีฟ จ็อบส์หรือ เจ เค Rowling เออเขาก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะนะ ประเด็นคือเขาไม่ได้มองว่าล้มเหลวคือจุดจบ แต่มองเป็นเหมือนเอ่อบทเรียนเป็นข้อมูลมากกว่าว่าวิธีนี้มัน work หรือไม่ work เนี่ยแหละค่ะหัวใจของ growth mindset ที่ดร Carol Dweck พูดถึงบ่อยๆ คือเชื่อว่าเราพัฒนาได้ แทนที่จะคิดว่าทำไม่ได้ ให้คิดว่า อ๋อ ยังทำไม่ได้ แค่นี้ก็ต่างแล้วค่ะ
Growth mindset อืม อันนี้สำคัญจริงครับ แล้วกำแพงที่สามล่ะครับ ที่ได้ยินบ่อยมาก รอให้พร้อมกว่านี้ก่อน รอโน่นรอนี่ รอจังหวะ
อ๋อ อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ ไม่มีวันไหนหรอกค่ะที่เรารู้สึกพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะ ความมั่นใจจริง ๆ นะคะ มันไม่ได้เกิดก่อนทำแต่มันเกิดตอนทำหรือหลังทำไปแล้วต่างหาก นึกถึงตอนหัดขับรถวันแรกสิคะ มีใครพร้อมเต็มร้อยไหม ก็ไม่นะ แต่ก็ต้องเริ่มขับไปก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะคล่อง keyword คือทำไปก่อน แล้วความพร้อมจะมาเองค่ะ เริ่มเล็กๆ ไม่ต้องรอ perfect ไม่งั้นเดี๋ยวอดทำพอดี
จริงด้วยครับ ไม่ต้องรอ perfect แล้วพอไม่กล้าเริ่ม บางทีก็ไปติดกับดักข้อ สี่ ต่อเลย กลัวคำพูดคนอื่น กลัวสายตาคนอื่น กังวลตลอด คนนั้นจะว่าไง คนนี้จะมองยังไง แคร์ไปหมด
เรื่องนี้ก็อืม เข้าใจได้นะคะ คนเราเป็นสัตว์สังคม แต่การจะให้ทุกคนพอใจเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ แล้วถ้าเรามัวแต่แคร์คนอื่นมากไป สุดท้ายเราจะเสียความเป็นตัวเองไปนะ ตัดสินใจตามใจคนอื่นหมดเลย อย่างเลือกเรียน เลือกทำงานตามใจพ่อแม่ แต่ตัวเองไม่มีความสุขแบบนี้ค่ะ วิธีแก้คือต้องยอมรับก่อนว่าเราควบคุมความคิดคนอื่นไม่ได้จริง ๆ ให้เลือกแคร์เฉพาะคนที่สำคัญกับเราจริง ๆ ก็พอ แล้วหันมาโฟกัสสิ่งที่เราคุมได้คือความคิดการกระทำของเราเองค่ะ
ชัดเจนครับ มาถึงกำแพงสุดท้าย ที่ดูเหมือนจับต้องได้มากสุด แต่ก็เป็นกับดักทางความคิดได้เหมือนกัน คือเรื่องเงิน ความคิดว่าไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้หรอก ใช้เงินเป็นข้ออ้างหลักเลยอันนี้
เงินสำคัญค่ะ อันนี้ไม่เถียง แต่หลายครั้งมันกลายเป็นข้ออ้างมากกว่าเหตุผลจริง ๆ นะคะ มีตัวอย่างเยอะมากพวกสตาร์ทอัพหรือธุรกิจเล็ก ๆ ที่เริ่มจากแทบไม่มีอะไรเลย ไม่มีทุนก้อนใหญ่ เขาก็เริ่มจากทักษะ จากแรง จากไอเดีย จาก connection หรือหาหุ้นส่วนมาช่วยเติมส่วนที่ขาดไป การเปลี่ยนคำถามสำคัญมากค่ะ แทนที่จะถามว่าทำไมทำไม่ได้ เพราะไม่มีเงิน ลองถามใหม่ว่า แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างด้วยสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ โฟกัสทรัพยากรอื่นที่เรามีค่ะ ความรู้ ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ ถ้าเราสร้างคุณค่าได้จริงนะ เดี๋ยวเรื่องเงินมันหาทางมาเองแหละ อย่าให้คำว่าไม่มีเงินมาหยุดเราค่ะ
โอ้โห ครบถ้วนชัดเจนมากครับ งั้นเรามาทวน ห้า กำแพงความคิดกับวิธีคิดใหม่สั้น ๆ กันนะครับ หนึ่ง. ไม่มั่นใจก็ให้คิดว่าเราพัฒนาได้เสมอ เริ่มเล็ก
สอง. กลัวล้มเหลว ก็มองเป็นบทเรียน เป็นข้อมูลไม่ใช่จุดจบ ฝึก growth mindset ไว้
ๆ สาม. รู้สึกไม่พร้อม ก็ให้ลงมือทำไปก่อนเลย เดี๋ยวความพร้อมความมั่นใจมาเอง
สี่. กลัวคำพูดคนอื่น ก็โฟกัสที่ตัวเองกับคนที่สำคัญจริง ๆ ยอมรับว่าเราทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้
แล้วห้าคิดว่าไม่มีเงินคืออุปสรรค ก็ให้มองหาทางเริ่มจากสิ่งที่เรามีอยู่ ทรัพยากรอื่นก็สำคัญ
เยี่ยมเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้นะคะ คือความเชื่อพวกเนี้ยมันเป็นแค่ความคิดนะ ไม่ใช่ความจริง การที่เราแค่รู้ตัวตระหนักถึงมัน แล้วเริ่มปรับมุมมองนิดๆหน่อยๆเนี่ยแหละค่ะ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้วในการปลดล็อกศักยภาพของเราจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ฟังแล้วได้แง่คิดอะไรกันบ้าง หรือว่ากำลังติดอยู่กับกำแพงความคิดข้อไหนเป็นพิเศษอยู่หรือเปล่าครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ หรือถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อาจจะกำลังต้องการเรื่องนี้พอดีก็ได้นะครับ แล้ววันนี้จะเริ่มทลายกำแพงความคิดข้อไหนก่อนดีครับ